ไหนรีบไปไหนเพื่อนรีบไปไหน
Serial killer.
ตัวไหนอ่ะตัวไหน
Your domination is terrifying. Champion
Gruesome twosome.
สวัสดีผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กันในเกม HON นะครับ ในโหมด rank CM นะครับผมกับฮีโร่ Predator นั่นเองนะฮะ อยู่ในคอนเซปต์กดคนเดียวนะครับ หรือว่า solo rank นะครับผม เป็นพีเดเล่นบนนะ แต่ตอนนี้กำลังจะโดนไล่ฆ่าแล้วครับ เล่นยากนิดนึงครับ มันเป็นนินจา blacksmith นะ ถ้าจะฆ่าต้องฆ่านินจานะครับ แต่ผมน่าจะอัพ skill หนึ่งมาก่อนนั่นแหละ ถ้าเดโวเขาดึงโดนก็จะฆ่าได้เลยนะครับ ไม่ได้ออกลูกแก้วมาเนาะ ใครรัดได้ก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหา คงจะไม่เคืองกันหรอก ทำไมตัวมันใหญ่แล้วมันเทอะทะบังกันจังวะ จริงๆนะเว้ยมันเหมือนเทอะทะบังกันตลอดแหละ ลาคลิปก่อนครับ ผมว่ามันง่ายกว่า Dota 2 นะครับ การล่าคลิป ฝั่งตรงข้ามนะ ให้มาตีเราอะ
โจมตี
ผมดึงรอ
จะบวกเลยปะล่ะ
บวกดิครับ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เพื่อตีเบาไปนิดนึง
ก็นั่นนะสิ
ไม่เป็นไร
A gruesome twosome.
เขา smackdown ผมอะเฮ้อ ไอเอาจริงๆนะเว้ยผมคิดว่า Blacksmith smackdown ผมเว้ยไม่ใช่ว่ะดีไฟเลย skill 3ตอนนี้มันยังไม่มีผลกับ unit นะครับจนกว่าจะเลเวล3นะครับหรือมากกว่า3ขึ้นไป
ระวัง
skill 1ก็กระโดดนะครับสร้างความเสียหายเราทำให้ติด slow ถ้าเป็นฮีโร่ที่ใช้ skill ในการหนีเช่นนินจาดึงไม้อะไรเงี้ยก็จะไม่สามารถดึงได้นะครับ
ระวัง
ประมาณ2วินะ มันจะเป็นการตึงเป้าหมายนะครับ
รอ
นินจาฮาโตริมานินจาฮาโตริมา
กลัวเหรอกลัวเหรอ
ไม่ได้กลัว
ก็บวกดิไม่กลัวก็บวก
เอาให้ได้พี่ชาย เป็นพีเดที่ไม่อัพ2อะผมตอนเนี้ย skill 2มันเป็น skill กัน เวทนะครับแถมเพิ่มเกราะกันกายภาพให้เรานะ ยิ่งอัพเยอะก็ยิ่งได้เกราะเยอะแถมกัน skill ได้นานขึ้นก็คล้ายๆกับ BKB นะครับ7วินะ ถ้าเรามี BKB ก็จะบวกเข้ามาอีก7วิเป็น14วิก็คือกัน skill ได้รัวๆเลยนะครับ โคตรจะโกง ผมว่าผมต้องอัพหน่อยแล้วแหละวะ เป็น PD ที่ไม่อัพ skill 2มันจะอยู่ยากนิดนึงนะครับ ผมเผลอลงกระโดดอีกแล้ว skill 2มันเป็นไม่ใช่ดิ skill 3มันเป็น skill ดูดเลือดนะครับแล้วก็จะสร้างความเสียหายตาม HP ศัตรูนะครับ ยิ่งเหลือเยอะก็ยิ่งแรงนะครับ พลังชีวิตสูงสุดนะ ในชั่วขนาดนั้นนะครับ
One blade, two kills.
น่าจะมีหวอนเปล่าพี่ชาย
Regeneration.
ผมมันเกาะน้อยนะครับ
รอปะ
มองเอจีสักอันดีกว่า เอาใครอะ
รอนันจานจารอแป๊บนึง ไม่เดินว่ะ
<laughs> รู้เปล่ารู้เปล่ารู้เปล่า
ไม่เป็นไรผมซื้อรองเท้าก่อน
เอาฟินวาร์ปมาบนวะ
แป๊บนึงไม่มี อ่ะแป๊บนึง เดี๋ยวดึงให้อ่ะปะ
เอาเดี๋ยวจัดเดี๋ยวรออะไรอะ
One of your crypts is under attack.
Silent killer.
ยิ่งกว่าริวผม
One of your crypts is under attack.
พี่อ่ะ ดิเดินหนีดิเดินหนีทำไมอ่ะ
Behold my wicked brilliance! <laughs>
ต้องฮับ skill 2แล้วป่ะเนี่ย skill ulti ของเรานะครับเวลาเราโจมตีเป้าหมายครบ4ครั้งนะครับมันจะลดเกราะเป้าหมายเพิ่มความเร็วในการโจมตีบวกเคลื่อนที่ให้เรานะครับ ถ้ามีกระทาฟ้ามันจะเหลือแค่2 วินะครับ
One of your crypts is under attack.
แล้วก็ความเร็วในการโจมตีและเคลื่อนที่ก็จะได้เยอะขึ้นบวกกับ reset skill 1นะครับ
ป่ะ
Okay.
แป๊บหนึ่งนะ จัดเดี๋ยว
รอแป๊บนึงผมไม่มีอันนี้ว่ะ มานาวะ อยากเวล6
เท่าไหร่จะ6แล้ว
อยาก6อ่ะ ขาดคลิป2ตัว ขาดตัวเดียว เอาได้รอคลิป
รอครับรออย่างมีความหวัง ถึงน้ำตาพัง
ตัดต้นไม้ให้ต้นระวังตรงนี้ตัด
ฉันก็ไม่เป็นไร ไม่มี cooldown
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
ป้อมล่างแตกแล้วครับ ไม่คิดว่ามันจะมีหวอนส้มบ้างเหรอตรงที่เรายืนอยู่ตอนนั้นนะ
ผมว่าไม่มี ผมมั่นใจอ่ะ
คุณมั่นใจผมก็มั่นใจอ่ะ มาลองดูว่าจะมีไหม ผมบอกแล้วคุณมันมี
ไหนวะ
มีใครมาบนเปล่าแตกนะจ๊ะ เดี๋ยวจัดเลย อยากเวล7อ่ะ
ดึงให้ได้
ผมว่าไม่น่า work ว่ะ จริงๆนะเว้ย
One of your crypts is under attack.
ผมตัดวัวกับมัน
อ่ะโอเคฮะตอนนี้ผมมี skill 2ละมีการ skill แล้วฮะ
แป๊บนึงนะ
ทีแรกผมไม่มีผมก็เลยไม่กล้าบวกไงไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงมาก
เปิดไฟแป๊บนึง ไปกลางสองอ่ะ บนน่าจะได้อยู่นะ
เนี่ยจังหวะผมกด item อย่างเงี้ยมันชอบค้างเว้ยผม
ป่ะ
งงมากเลยไม่เข้าใจเลยจริงๆ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ ต่อไปครับเราจะเน้นเป็น 2-3 นะครับ
บนยาวๆเลยก็ได้
ผมรอ Golden View กัน ไปเลยไปเลย go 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 โอ้โหไม่ใจเลยอะ
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
ตัวอย่างบาง ผมอะนะตัวอย่างบาง เป็นไม่ดันบนให้แตกก่อนเราค่อย warp มาแหละพี่
ไม่ดัน แล้วมึงมาไหมอ่ะมึงไม่ดันให้แตกอ่ะ
ฮะ คุยกับฟินไหมอะ ไอ้นี่เริ่มละเริ่มเล่นลิ้นละเริ่มทะลึ่งละ
ปองไงผมดึงแป๊บนึง ไม่โดนได้ไงวะ
โอ้
ปกติระยะนี้ไม่เคย
One of your crypts is under attack.
พลาด
ปกติไม่เคยพลาดแล้ววันนี้พลาดปะล่ะ
คุมให้เดี๋ยวคุมให้เดี๋ยวคุม
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
เอาจริงๆนะเว้ยผม warp ก่อนเขาจะ warp อีกนะ โกลเด้นวิวนี่ปากเสียจริง ต้องด่าเขาหน่อยปะเนี่ย ตัวเรามันใช้ mana เปลืองนะครับถ้าไม่มีบัตรชาลิตมันจะเล่นยากนิดนึง
ไปมีคนมาคนมา ยาได้นะกา
ต้นไม้ต้นเดียวแอบกันทุกคนเลย
เพื่อนใจเย็นเพื่อนฟินใจเย็น หมดได้หมด
Hot streak. What a kill. Double tap. Triple kill.
One blade, two kills.
ไม่เป็นไรเราได้เอลเดอร์ละ
ผมดึงให้เดี๋ยวผมดึงให้
ดึงให้อีกแล้ว
ร้านเลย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  บอกให้ร้านเลยเพื่อน
เอาไปเถอะไม่เป็นไร
No goodies for you.
ทำบิงต่อเลยนะ
ว่าผมจะออก BKB เนี่ยเพราะว่ายังไงผมดึงโดน 100% อยู่แล้วไง
เอาจริงเลย100% ว่ะ ผมไม่บวกนะครับผมฟาร์มนะ ไม่มี warp อะ warp cooldown ผมไม่รู้ว่าสเกลขึ้นไปเล่นบนด้วยหรือเปล่า
ฉลาดนะผมฉลาดนะ
เออ
ไม่ตายไม่ตาย
ผมไม่มีดัตว่ะ ต้องมีดัตอะถึงจะฆ่าเขาได้ สเกล เขาคงไม่ดันลึกเหมือนแต่ก่อนแล้วล่ะมั้งฮะเพราะว่าโดนไปรอบหนึ่งแล้ว นินจาได้มือฟาร์มแล้ว Golden Wheel Codex ว่ะ มาดูกันว่าจังหวะไหนเขาจะลาดเราหรือเปล่าผมก็จะได้ด่า ผมเตรียมจะด่าแล้วเนี่ยตอนนี้
ระวังเด้อ
ระวัง
เหมือนจะได้บวกกันว่ากลางเนี่ย
โปรล็อก 100% จริงๆว่ะ
กูมาทำไม ผมอาจจะไม่ออกคอนตันนะครับอาจจะเล่นเป็น3สี Demonic Hyper นะเน้นตีเร็วแล้วกัน แต่ตีเร็วเราก็ต้องเอา stack ด้วยไง ผมก็เลยจะออกหน้ากากมาก่อน คืออยากเล่นมูนอะแต่ผมคิดว่าฮีโร่มูนน่าจะเล่นยากเกมนะผมก็เลยไม่ได้กดมา ด็อกไอคอน BKB ว่ะ
มันมีบิงนะมันมีบิงนะเพื่อนระวัง
สเกล แม็กซิมิทก็ได้บิง ฟาร์มเรื่อยๆครับไม่ต้องรีบ ตัวเรามันฟาร์มช้าเพราะว่าผมไม่ได้ออก item ฟาร์มมาเลย กว่าจะเคลียร์ creep ได้ทีละตัวต้องตีธรรมดา ผมว่า Golden View น่าโดนนะไม่ก็ผมนี่แหละ บ้า เรียบร้อยครับ รับน่อง ฟินก็โดนนะ นั่นก็โดนดับน่องไง เรียบร้อยโดนปะนะ ไม่โดนดับน่องไง ผมว่าเขาโดนแน่ไงยังไงก็โดนนะโดนรับน้องแน่ๆฮะเชื่อผมเหอะวอล์กหมด
ผมไปช่วยเพื่อน
ตาย แช่งทีมตัวเองให้ตายซะแล้วกู ผมบอกแล้วยังไงก็ตาย
Illusion.
The onslaught continues.
ระวังคา ระวังคาแค่ไม่มีดึงนะบอกไว้ก่อนเลย
โคตรโหดในเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
ปลดอาวุธผมด้วย
Hot streak. Someone likes
บอกแล้วสเกลอ่ะผมแพ้
ผมเอาตัวนี้ให้ผมเอาตัวนี้ให้
โดนปลดอาวุธอะไรเงี้ย
A savage assassin! One blade, two kills.
เฮ้ย
Your shadow stalks you.
เฮ้ยสวยว่ะ
Total domination!
เออ
Go ninja, go ninja!
<coughs> โอเคครับผมขึ้นเป็นไฟแบนนะครับ ฟอสเบิร์นแหละ เลยเป็น3สีไฮเปอร์ เดโมนิกนะครับคอนตันไม่น่าจะออก คูณ3ไปเดี๋ยว ด็อกเล่นง่ายมากเลยเกมนี้พุ่งไปพุ่งมา ผมไม่ค่อยได้ฆ่าเลยวะน่าแต่แอสซิส
The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
ผมวิ่งตามด็อกเตอร์เลยดีกว่า ผมไม่รู้ว่าสเกลจะดันลึกป่ะนะ มาวอนแล้วครับ วอนซ้ายมือ
The blood!
จังหวะอย่างนี้ตลอดเลยโกลเด้นวิว
The blood! <laughs>
ตัวผมมันกว่าจะได้คิวอ่ะคิวยากจัดเลย มันต้องมีคนเลี้ยงดีๆครับหรือไม่ก็
นินจาอยู่ล่างระวังนะเพื่อน
เราไปฆ่าคนเดียวอะไรเงี้ย อันนี้ได้ชัวร์ครับ
มันได้นะผมบวช
แบ็กสมิธอยู่กลาง
ใครมาคือตาย
เขาหนีแล้วอ่ะ โดนใบนี่ผมน่าจะยิ้มว่ะ
Grand Master!
พี่เฟนเอาอยู่นะ
จัดจ้านเลยวะฆ่านินจาได้ฟินผมอะ ดูเกินอ่ะตาย
The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
ตาย อยู่ใกล้ๆเพื่อนแล้วกัน เผื่อได้บวก
บนได้นะบนได้นะเอาป่ะเพื่อน มากับผมเนี่ย รับรองตายมา
ผมตายไป4ตัวแล้วเนี่ยครับว่ามัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
รับรองไม่ตายเนี่ย
รอก่อนรอก่อนรีบไปไหนรีบไปไหนรีบไปไหนเพื่อนรีบไปไหน
ไม่รีบไม่รีบอะไรละลุย
Serial killer.
ไม่สู้ไม่ให้เสียงเลยว่ะ
ก็บอกอยู่บวกเลยกลัวอะไร นินจามาลุยต่อ
ดูมานา เลือดไม่เท่าไหร่หรอกมานาเนี่ยสำคัญสุดแล้ว
ฟาร์มต่อครับ สเกลไม่ตามมาว่ะ กอริลลาน้อยผู้น่ารัก
My blade is tempered by blood!
เก็บงาน สวย ถ้าผมตีเขาไม่ตายภายใน2วิก็คือแบบเขาก็หนีได้ครับ ง่ายๆเลย เมื่อกี้มันเหลือแค่ทีเดียวเว้ย ทีเดียวจริงๆอ่ะ
เอาบ้าบ้าบ้า
Someone likes to get spanked.
ไปไหนไปไหน ผมให้ร้านรัด ต่อดีเพื่อนต่อดีต่อดีกูเหรอกูเหรอ
The Legion have destroyed a Hellborn belfry. A gruesome twosome.
Ultimate Aider.
เอาต่อบ้าต่อไหม
มีกัดปะล่ะมีกัดปะล่ะมีกัดปะล่ะ
The horror! Triple homicide. <laughs> Alas, only ghosts
นินจาเขาโยนแล้วอ่ะ
remain.
ผมมันฟาร์มต่อได้นะครับ ไม่ต้องกลับบ้านนะสเกลฟรีมากต้นเกม ผมได้เป็น3สีนะครับ เอามานาด้วย แล้วก็เอา damage dot จาก
The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
ไลท์แบน ด้วย ล็อกกิมมอแล้ว เขียวมาหนึ่งแล้ว
Invisibility.
เฮ้ยมันเอาจริงๆมันเอาเรื่องว่ะ บอกเอาวะ
Your legend, it haunts me.
เอาไหมเอาไหม
เอาดิรออะไรลุยดิสเกลนั่นน่ะ
ติดอะไรวะ
สเกล
เอาจริงเหรอ
เอาล่ะครับตีไข่ แตกแล้วไม่แคล้วจะเอาเพิ่มแน่
Flutter on, you blood! The blood! <laughs>
ตอบ
ผมก็บอกอยู่ว่าสเกล
Gold for everyone!
สุดยอดกล้วยทอดสอง
ผมว่าน่าจะจบแค่นี้ว่ะ
Only Legion have destroyed a
Predator เรา
ไม่เห็นไงไม่เห็นไง
Hellborn belfry.
ผมนึกว่าผมดึงว่าว
เอาล่ะครับตีไข่แตกแล้วไม่แคล้วจะเอาเพิ่มแน่
Oh, the savagery!
Thunder Claw ต่อครับ
ต่อเปล่าฟาร์มบวกต่อเปล่า
น่าจะสบายกว่านี้ถ้าผมได้ Thunder Claw นะ ฟาร์มน่าจะดีกว่านี้เยอะเลยอะ คาถาฟ้าช่างมันครับ น่าจะไม่ได้หรอก
ดีนายวอร์ดก็บวก มันดีนายอ่ะรับรองมันตายแน่
That's a lot.
ต่อบ้าต่อบ้าต่อ ต่อบ้าต่อ
ต่อดิ ต่อดิ ต่ออยู่เนี่ย
ได้ผมไปกับผมกลับมา
One blade, two kills. Your shadow stalks you.
Six servings?
The blood! The blood! <laughs>
เมื่อกี้โดดปลดหนูให้เพื่อน
Alas, only ghosts remain.
โอเคครับเราได้ Thunder Claw แล้ว น่าจะ hyper นะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ Demonic ง่ายหรือเปล่า แต่คงไม่ทันอยู่ดีเชื่อผมเหอะ ยังไงก็น่าจะจบก่อน
The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
อดีนี้ Diamond นะครับ Diamond 2เจอมันก็เจอกันคล้ายๆกันอะ Gold Diamond แหละ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นโกมากกว่า Diamond ส่วนใหญ่เขากดเป็นตี้อะผมคนเดียว
A Hellborn haunted mansion has been destroyed.
มันก็จะแบบนี้แหละ ครับคนเดียว
ผมไม่รับ
Silent killer.
เอาผมดึงให้ปะ
บิงไปกัดเลยไม่ต้องดึงบิงไปกัดเลย
อยากดึงอ่ะผมจะโชว์การ
A Hellborn haunted mansion has been destroyed.
ดึงอ่ะ บิงกัดมันธรรมดาไปไง
ขายทิ้งก็ได้นะถ้างั้นนะไม่ต้องออกมา
เอาคองเปล่าเอาคองเปล่า
ผมไม่อยากทำร้ายเผ่าพันธุ์เดียวกันว่ะ
พอพันคีบอะนะ
<laughs>
Yes, very good.
นี่คลองใหญ่ไงนี่คลองเล็ก แต่นั้นไม่เล็กนั้นใหญ่กว่าคลองธรรมดา อย่าลืมไปดูคลองปะทะก็อดซิลล่าด้วยนะครับ ถามว่าผมไปไหมไม่ไปครับไม่มีตังค์
เอาไหนอะเอาคองเปล่าเอาคอง
อยากบวกอ่ะ
บอกก็เอาดิเอาดิครับได้หมดอ่ะได้หมดอ่ะ
กดดันไม่โดนสเกลว่ะ
บอกได้บอกได้เดี๋ยวผมช่วยก่อน ตัวไหนอยากเอาตัวไหน
ตัวไหนก็ได้ผมโดนแล้วเนี่ย
Your domination is terrifying. Champion of Halloween.
Shadow Warrior.
อันนี้
Your shadow stalks you. One blade, two kills.
The blood! The blood!
น่าจะ GG ครับ
Go ninja, go!
Alas,
GG ไม่นะ
only ghosts remain.
GG ไม่นะ ก็ไม่ GG ครับก็ยังเล่นกันอยู่นินจาขายของทิ้งแล้วอ่ะ คิดเอาดิ อะไรวะเนี่ย นินจาพิกแรกด้วยนะแฮร์รี่ ตอนนี้คนในการโจมตีเรา 368ไม่รวมเอลเดอร์แล้ว
The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
ก็ ulti ของเราก็น่าจะ 400 กว่า เกือบ500ได้ครับ
A
นินจาขายของทิ้งแล้วอ่ะนินจาขายของทิ้งแล้ว
บอกดึงป่ะบอกดึงป่ะ
has been destroyed.
อ่ะ
A Hellborn haunted mansion has been destroyed.
นินจาไม่เล่นแล้วอ่ะ ก่อนผมน้อยไงผมเลยอยากจะออกเดมอนิก
จาน ผมดึงให้มาผมดึงให้
หายโคตรไวเลยนินจา มีเหมือนไม่มีอ่ะ
Trick or treat or murder.
เขียวก็เยอะจัดเลยตอนนี้2ตัวได้แล้วมั้งเนี่ย
The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
พีเดแอดซิด20มาวอชิบหาย สเกลนั่นน่ะ
เกาแม่งมั่ว
เกามั่วเฉยเลย
You're gonna be sick.
The Legion have destroyed a Hellborn Belfry.
ทางเดียวจบเลยก็ได้นะครับเนี่ย
A flood of blood! A flood of blood!
แล้วทำไมฉันต้องแทงด้วยวะเนี่ย โอเคครับสำหรับเกมนี้ก็จบลงที่เรียบร้อยแล้วนะครับหากดูชอบใจนะครับอย่าลืมช่วยกันนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจกันนะครับ ผิดพลาดไงขอโทษด้วยฮะเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากจ้าบายครับผม เจอกัน